ตอกนิ้วโป้ย
เอา
อิหยังก็
จังหวะแท้
ใช้โนปูนะเป็นอะไร ป้า
โอ้ย คือเป็นนี่นะ
ตอกเล็กตะปูแล้วมันขนาด
ไปมือใดนี่
ขนาดใจบ่
เช้า นั่นแล้วจึงหยุดมันย้อน
อ๋อตัว
โอ้
ออกได้นี่นะบ่เชื่อบ่นี่
ย เนาะ
ออกอันนี้นะ ดิบเฮานี่ได้สิเอาออกนะบ่ได้
มันเน่าเลย เน่าเนาะมันสิเน่าระวังได้แบบนี้นะ
อันนี้ขี้ดินเฮาถมนะบ้านนี่แม่นบ่
แม่นตัวแข็งๆแม่นแล้ว
อ๋อ พอจัง
ขี้ดินเหนียวบ่
ตัวเหนียว
มันเหนียวเด้
มันอยากเหนียวติ
เริ่มแล้วแหละพี่น้องเอ้ย มีสิตอกผาแม่นบ่
ยังไปอันนั้นดอกยังไปเอาตัวนั้นลงจะเอาผา
จะไปเอายังมากินอ่ะ
ว่าสิเมื่อเอาไม้ จะเข้าไปยังไง
ไม่หยัง
ไม้ถึงไผ
อ๋อ บ่ เดี๋ยวสิเอาสังกะสีมามุงมื้อนี้อันนี้บ่
มามงเจียนี่บ่
แถวนี้บ่ สิ
ตกเป็นแค่บุกก็เน่า
มันแห้งอยู่แล้วนะ
มันก็ตก
มันบ่ตกแล้ววะเนาะ
ผมก็ตกดอก
มันตก
แน่ใจบ่คนบ่ตกนะ บ่น้องต้นกะ
เอานี่นะ
ตกก็เอาพยางข้างเอา
ฮะ
เนาะ
เอาไม้
มันบ่แห้งดอกตกกะบัดเนี่ย
ฮะ
แค่นี้แหละมันสีไว้มันตอกบ่ได้ เพราะว่าเขาใส่
พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็คือว่าเด้อพี่น้องเด้อพบปอกับบ่จิตคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ อยู่ที่บ้านนาแพกพี่น้องเอ้ยมา เพื่อนของสาวตาเพิ่นเนาะมื้อนี้ก็ คือว่าเนาะเห็นทั้งกระต๊อบเพิ่นพี่น้องยังบ่ทันแล้ว <laughs> มื้อนี้ก็สิเข้าไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเรื่องเทื่อเรื่องที่มีแนวจับซอยก็สิจับเนาะ ก็เห็นทั้งบ่นุ่มเพิ่นว่าคือว่าไปเบิ่งไม้ ได้หรือบ่ได้พี่น้องเอ้ยจังไดก็ได้เอ้าก่อนอื่นกับสบายดีสวัสดี FC ทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อเนาะฝั่งลาวฝั่งไทยทั้งต่างประเทศพี่น้องเอ้ยมากัน3-4 คนมีทั้งบ่าวคำสาวอินและก็สาวมีนาพี่น้องเอ้ย
โดยไป
สบายดีในเด้อทางสาวมีนาเนาะ
สบายดีพี่น้อง
เอาขนม
เป็นมือกล้องให้บ่จิตเพิ่นก่อน
แม่ เอาขนมมาอ้างเอาขนมมาให้คนเป็นวัดก่อนเนาะ คนให้เป็นวัดอันน่ะ เด้อครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว
เปลี่ยนบรรยากาศ
บรรยากาศมันเปลี่ยน
มันแบบหนาวร้อนหั้นนะพี่น้อง
ปรับนำบ่ทันเนาะ
โดย
มื้อนี้นะให้ทางสามีนาเพิ่นมานำหลายมื้อเด้บ่ได้มานำบ่
เจ้าก็เกี่ยวข้าวเลยพี่น้องเอ้ย
หน่อยก็เดี๋ยว บุกต่อ
มันได้เกี่ยวข้าว
โต
ใส่กระต๊อบบ่
คักกะนี่เนาะ
ไปกดยางก่อนเจ้าได้ ฮ้อนโพด
ทั้งเฮ็ดทั้ง มีในเฮ็ดมีในสร้างลายดีบ่หนุ่มนี่เนาะ
<laughs>
บ่นุ่มเด้อสบายดีเด้อ
สบายดี
มันยังบัด
เฮ็ดไปซังบัดนี้
กินเดียวกินข้าวนะเนาะ กินน้ำเฮ็ดน้ำนะ โอ้พี่น้องเอ้ยมุมใกล้หรือมุมไกลได้อีบ่
ได้อยู่ โดยสบายดี
เป็นบ่คือเก่าแล้วดิ ตัวเด้อบ่นุ่มเฮาเด้อเด้อเป็นหยังว่านี่
หัวบ่ฮอดพุ่นน้องเนาะ
ตกแล้ว ตอบคำข้างไหนดิ ยังกล่อมลูกนอนบ่
นอนเลย โอ้ คือไปกล่อมมันฮ้อนก็ไปกล่อมลูก
ไปนะบ่นุ่มมาเด้อเด้อ
บ่
กินไปน้ำ
โดย
เออ
ย้อนนี้
เป็นจังได
ตอกมีโป้เอง
เอา
อิหยังก็
แท้
ใช้โนปูน่ะเป็นอะไร ป้า
โอ้ย คือเป็นนี่นะ
ตอกเล็กตะปูแล้วมันพลาด
ไปมื้อใด
มันอาจจะบ่
เช้า นั่นแหละถึง
อ๋อ
มันย้อน
ตัว ออกได้นี่นะบ่เชื่อบ่นี่ ออกออกอันนี้นะ
มันเน่า
ดิบเฮานี่ได้สิเอาออกนะบ่ได้
เน่าเนาะมันสิเน่าระวังได้บัดนี้นะ
ตอกนี่มัน
เฮ็ดเช่นอันนี้เนาะ
มันเกะกะ
โอ้
สิเฮ็ดหยังก็บ่นำต่อไปบัดนี้
แอมพา
ได้บ่ได้บ่มามาสิช่วยๆ
ให้บ่จิตขุดดูนะ
เจ้าสิจับหยังแน่บัด
แอมพาไว้
แอมผาบ่
แอมไม่ใช่แอมอยู่นี่บ่
จังขึ้นแท้ ตอกตัวนี้ตอกแถวนี้นะ อันนี้ขี้ดินเฮาถมนะบ้านนี่แม่นบ่
แม่นตัวแข็งๆแม่นแล้ว
พอจัง
ขี้ดินเหนียวบ่
เหนียว
มันเหนียวเด้
มันอยากเหนียวติ
เริ่มแล้วแหละพี่น้องเอ้ย มีสิตอกผาแม่นบ่
ยังไปอันนั้นดอกยังไปเอาตัวนั้นลงจะเอา
จะไปเอายังมากินอ่ะ
ว่าสิเมื่อเอาไม้มันจะเข้าไปจังใด
ไม่หยัง
ไม้สิไผ
อ๋อ
ไม้ไผตัดไว้จังได
เฮาสิมาเอ็มนี่บ่
แม่นสิเอามาแบบว่า
ตอกแนบนะ
สองแนบอันนั้นทั้งสีไว้
เอาเลิกเติบบ่นี่
บ่เลิกก็ได้ก็ได้
บ่เลิกปานใดเนาะได้แล้วพี่น้องเอ้ย เอา
ได้บ่
ก็ได้บัด อีกบ่
คุ้ม
มา
ย้อนรุดไปสุด
เอาลองเบิ่งเอา เอาเก็บอยู่ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ บัดไปได้เนาะ
โอ้ย
คนตี
ตอกอยู่นอก เห็นคือว่าเจ็บได้เองกะเอามาได้เลยโว้ย เป็นคนเห็น
<laughs> นี่คือว่าเจ็บเลยดิ
แม่น ตกนิ้วโป้เอง มือบางหนึ่งมันยกเล็กตะปู เดี๋ยวเฮายกกำลังตอก
ยื้อบ่ยื้อตอกบ่
แม่นบ่ได้ดื้อมันเกะกะกับสังกะสีเด้
โอ้ จนช้ำเนาะ ต่อไปนี่ออกได้เล็บนี่แหละ
เออมันเป็นชิ้นตาย เขาบอกเหยียบก่อน เออเขาบอกคำบ่
บ่คำ
บ่ครับ
เสียงหัว
เสียงหัวเพิ่นถือเลขบ่หรือว่าจังไดเนาะ เออ แล้วเพิ่นสิเปลี่ยนพี่น้องก็เปลี่ยนบ่อนนอนเนาะ
สิ
สิม้างเนาะ
มั่งผู้นั้นออกสิ มานอนพี่บัดนี้
นอนช้า ต้องถึงดอก
อดเอาเด้ออดเอาเด้อจังไดก็ได้ขึ้นแหละ
มันเป็นท้าย
เดือนหน้าแล้วเนาะ
พอเนาะสำนี้เนาะ ไม่กระจาดครับพอบ่เอานี่ดิตัวนั้นเลยเนาะ
เอา
ตัวเก่า คนตีนี่เอาไว้ ตะปูนี่เอาตัวนี้เนาะ
งาน
ตัวนี้มันเป็นของเก่าหรือว่าเขาใส่บ่เบิดตะกี้นี่
ของแท้บ่หมด
ยังหลายอยู่พี่น้อง
ตอน มาน่ะเฮือนนี่ ซื้อมาแก๊สหนึ่งมันได้ตอกนัดเดียว
บ่ นี่กระปูนะ
แม่น
บ่เปลืองเนาะ
เอ้ยมันใบสีตอกใบมันบ่มีตัวตอก
เฮ็ด เฮือนก่อบ่ได้ตอก
เอ้าบ่นอนบ่น่ะ
บ่นอน
บ่นอนบ่โอ้นอนต้นกะพี่น้อง
กินผัดไห้
คือว่าเห็นใช้อูอยู่
กินผัดไห้
มันให้เนาะ
หรือว่าจะเทิงมันก็ฮ้อน
มันฮ้อนไหนเนาะ
น้องต้นกาสบายด
แม่น เออสบายดีเด้อ
ี
แน่อยู่บ่
สบายด
เชิญีสินอนง่าย
ป้าลุง สบายดีป้าลุงดูสบายดีเป็นบ่ว้าย
เออทำ
เก็บเพิ่นนั่นเนาะพี่น้อง
เนาะ
เฮ็ดโอลุยอยู่ เบิ่งในพ่อจ้ะนะน้องต้นกล้า
ไม่เฮ็ดซอยแน่
เฮ็ดช่วยพ่อแล้วแม่เบิ่งในพ่อนะ
เฮ็ดสิไปตื่นแล้ว
เอาไว้ ทำเสียงเขาทาง
ตัวนี้บ่ ให้ไม้นั่นเจ้าได้ค่ะ ไม้สิเอาใส่นี่
เดี๋ยวยังบ่ได้ใส่เนาะ
บ่ ไปให้เบิ่งมือก่อนเนาะ
มันร้อน
เบิ่งมือน่ะใครๆแน่ก่อนจึงเอาใส่ว่าซั่น เอ้ยเนาะอันนี้ก็ได้
คือสิบัดคักเนาะ <laughs> บ่บัดบ่อยู่ผู้เดียวนะ
กันมั่งกับมั่งทางทั้งคุณแล้วทางใบโน้น
โอ้ สิม้างบ่
ว่าแบบมั่งเอาขังนี่นะ
บัด
สิมางมือใดน่ะ
ม้างมาข้าง
อยากได้ทั้งสีตัวนี้แน่ใส่ตัวนั้น
เอาบ่
เออ
ได้ลังกะสีแน่แจ็คสีมั่งอ้อมแน่
ให้บ่สิช่วยบ่
โอ้ยมันเสียวนะยันเจ้ามันหักมันจะเป็น
เดี๋ยวสิเจ้าเฮ็ดได้ค่ะ
เป็นอันนั้นมากเองเนาะ
สิมาเองบ่ เนาะ จังได๋ช่วยกันนี่แหล้ว
มันบ่ได้มาตรฐานใดมันหมดกินน้ำแหน่
บ่ เดี๋ยวสิเอาสังกะสีมามุงมื้อนี้อันนี้บ่ แค่นี้บ่
มามุงเจนี่บ่
เอาตัวผู้เป็นแค่ผู้ก็เน่า
สิ
มันแห้งอยู่แล้วนะ
มันก็ตกโทษนะ
มันบ่ตกแล้ววะเนาะ
ผมก็ตกดอก
มันตก
แน่ใจบ่ฝนบ่ตกนะ บ่น้องต้นกะ
เอานี่นะ
ตกก็เอาพยางข้างเอา
ฮะ
เนาะ
เอาไม้
มันบ่แห้งดอกตกกะบัดเนี่ย
ฮะ
แน่แค่นี้แหละอันนี้ต้องชี้ไว้มันตอกบ่ได้ เพราะว่าเขาใส่เฟืองอยู่
เอาตอนนั้นเนาะ
นั่นแหละเขามาหาไม้
มันแดดมันก็ตกดอกบัดนี้นะลูก
ว่าบ่ได้แล้ว
ตกก็ดีเนาะ
ตกมาสิยาก
ตกก็ดี
มันตกแล้ว
เอาบ่
ตกมาแล้วย่านยากแล้วแต่มัน
กะว่าสิได้นอนมื้อใดนี่สิให้มันแล้วมื้อนี้บ่หรือว่าจังได
จังว่าได้
บ่กับมือเขาบ่นั่นแล้ว
ยังบ่แล้วดอกมื้อนี้เด้อ
กะว่าบ่แล้วเนาะ กะว่าบ่แล้วนี่บ่พอมากตัวนั้น
นั่นแหละจังบ่มั่ง ยอดมือ
บ่แล้วแล้วพี่น้อง มีแต่ เบิ่งไปเนาะค่อยเฮ็ดไปเนาะ ตัวนี้จะบ่ได้ใช้มันบ่เนาะตัวนี้
บ่ได้ใช้ ว่ามัน
มันเพแฮงบ่
หลายหูนี่ มันหลายเทื่อตอก
แต่เสียโตมีแต่หู แต่ว่าได้ เฮ็ดแล้วก็สิบ่ได้มาง่ายเด้อบัดนี้เนาะมันนั่นบ่ได้เด้เนาะ
ไอ้คำมั่งมั่งแต่ขามัน ไว้บ่ดี
บ่นั่งซะ คักอยู่เด้เนาะ
เย็นไวๆติ
ครับ มันก็สีเก่า
ได้ค้างมันนั่นแหละกว่าหาทางไปตัวนี้
จะ
อันนี้ได้ใช่ลืมถามเนาะเบิ่งถามทาง สาวต้านำ นั่งนำเนาะ เจ็บอยู่บ่
ยอด
บ่มีท่าบ่
บ่ มีน้ำใจ
เป็นเขียวเนาะ
เลือด
แห้งเติบอยู่
โอ้ยมันแห้งแล้วแหละตอกทั้งอันตอกเล็กตะปูเนาะเติมใส่มัน
ลองคองมาจักนะ
ฮะ
ลองคองมาจัก
บ่มีของ
บัดไปเนาะ
โอ้ยจะหน่อยคำเล็กน้อยยัน ให้อยู่
ไห้ในอันนี้ไห้ในเด้
ใจอยู่
น้ำตาตกในนี่เนาะ
เดี๋ยวหาคนยันคนเห็นอยู่โอ้ย
เบิ่งพี่ชัง
มีญาติคนเห็นอยู่
คลิปออกมานี่ก็เยี่ยวชมมือเองบัด
เนาะไอ้สิได้ดิ สิได้มา
โอ้
เมียบ่เห็นบ่เมียนะ
บ่ตอบเดียว
เจ็บอ้ายเฮ้ยมันจะตีทับมือบ่เห็นบ่ได้ว่าสิบ่
เพิ่นไปปากเพิ่นไปปากได้
ปิดลับบ่ ปิดลับบ่วันนี้ เปิดเผยแล้ว
เนาะเอานั่นแหละพี่น้องเอ้ยหักอันนี้คือ เฮาสร้างเพิ่นสิมาเฮ็ดมื้อใดทาง
ตอนที่เพิ่นมาแทกหาเพิ่นว่าอีกประมาณอาทิตย์นึงเพิ่น
ที่หนึ่งบ่
โดย
ที่หนึ่งนะในขณะที่เพิ่นว่าอาทิตย์หนึ่งนี่คือเพิ่นให้เฮาเฮ็ดตัวนี้แล้วก็มั่งไว้ท่าเนาะ
โดย
แต่เครื่องเฮามันครบเบิดแล้วบ่ เครื่องเฮือนครัวนี่
เครื่อง ครัวนะ
แม่น เฮามีงบแล้วบ่นะ
โดยอันนี้แหละ
มีเบิดแล้วซะเนาะ
โดย
มีแต่ว่าถ้าทาง บ่าวนุ่มพี่น้องเอ้ยเพิ่นมั่งเนาะ <coughs> บ่คันว่าเพิ่น จังไดก็สิจับซอยอยู่คันว่าเพิ่นบ่เจ็บหั้นนะ แต่ว่าช่วงนี้ก็พังเบิ่งอาการก่อนเนาะบ่าวนุ่มเนาะ มือมันเจ็บมันเฮ็ดหยังบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เวลา
เบิ่งพี่ช้างเฮ้ยอันนี้นะฮะ
มันย้อน
บ่น้องต้นกะ
เบิ่งก่อนนั่นแหละหากก็
เบิ่งพี่ช้าง
มันมาดเนาะหากก็มันมาดสุดๆร้อนๆ
ฮะ เบิ่งพี่ช้าง ติดแบได้วันนี้
ออกก่อนออกก่อนออกก่อน
มันมีหยังกระดูดโอ้ยเด็กน้อยเอ้ย
ออกก่อนครับออกก่อน
ขี้ตัวนะครับเนาะ นมขี้ตัวเนาะ
เงียบนะ
นมขี้ตัวนะ แม่นอยู่บ่นมแม่นะฮะ ว่าเอ๊ะ เอ๊ะอยากเว้านำบ่
คือทางแม่เดี๋ยวนี้กินนั่นบ่กินยังกระทำอยู่
บ่ได้ครามนะ
กินได้หมดแล้วติ
เพียงแต่ว่า
กินหมดเลย
กินเบิดแล้วบ่
โดย
<laughs> เนาะ
ใหญ่เป็นบาวเด้
ให้เป็นบ่าวแล้ว
โดย
ไงล่ะจับดู
ชินเพิ่นคักอันนี้แน่
ผู้ฮอดมือเจ้าเกิดคนใดห้อย
โอ้ย
ห้อยฮะ ใหญ่ไว้นิดหน่อยเนาะ มีแต่ ฟังเบิ่งเนาะ ทาง บ่าวหนุ่มเพิ่นหักมื้อนี้น่ะยันว่าเพิ่นเจ็บพี่น้องเอ้ยให้พักผ่อนก่อนก็ได้เนาะ
โดย
เบิ่งมือเบิ่ง อาการก่อน เฮ็ดให้มันม่วนๆในใจได้เนาะ
เวลามันจะเทือนมันเยอะ มันตก
ฟังเบิ่งมือ แล้วมันก็สิเจ็บหลายมื้อเติบอยู่ดอกเนาะกินข้าวบ่แซ่บหลายมื้อเติบอยู่พี่น้องเอ้ย
ยังมานำบ่ฮะ
ไปนำบ่ลูก
อาทิตย์หนึงเนาะ
โดย
อาทิตย์หนึงสร้างเพิ่นสิขึ้นมาแต่ว่าเฮ็ดท่าเนาะเฮ็ดท่าสร้าง
โดย ไปขาเพิ่น
อันนี้ก็เอาเตียงแม่นบ่เอาเตียงบ่
แม่นเอาเตียงเลี้ยงไปโดย
เอาเตียงได้นอนท่าเนาะ เตียงเรียนท่า ใหญ่เติบเด้อพี่น้องเอ้ยนี่เนาะอันนี้เฮ็ดตั้งแต่มื้อใดซะนี่
เฮ็ด
มื้อนี้บ่
สามมื้อมื้อนี้แหละ
คอยเฮ็ดไปติ
โดย
บ่ได้แล้วก็ บ่ได้เฮ็ด เป็นอันได้เฮ็ดเป็นหมื่นแต่ว่า มีอยากไปซะก่อนนะ ตั้งแต่เฮ็ดตอนนั้นแบบเที่ยวแล้ว
ໄປ ແຕ່ໄມ້ນັ້ນມັນເຫຼືອເນາະ ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ໄມ້ເສດ ເຫຼືອເຮືອນ
ອ້າວ ກໍຊິໄດ້ໃສ່ເຮັດເຮືອນຄົວບໍ່ນີ້? ໂດຍ ໄດ້ໃສ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ.
ໄປໃສ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢາກເຫັນແດ່ເນາະ ວ່າຊິເປັນຈັ່ງໃດ. ເຮືອນນ້ອງຕົ້ນກ້າ FC ເພິ່ນເບິ່ງເພິ່ນຊົມຢູ່ເດີ ຫາມເດີນະ. ກ້າ ທາງຢູ່ບ້ານແຫ້ງແລ້ວບໍ່ເນາະ? ແຫ້ງ ແຫ້ງໄປແລ້ວເນາະ. ດຽວຊິເຂົ້າໄປທາງໃນ ເບິ່ງ ຊິໄປຢ້ຽມເບິ່ງທາງແມ່ເຖົ້າດາວເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າເປັນຈັ່ງໃດ ຢູ່ເຮືອນຢູ່ບໍ່? ຮູ້ຈັກຢູ່ບໍ່?
ຮູ້ຈັກລາວຢູ່.
ລາວຢູ່ເຮືອນບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ສູ່ເຂົາ.
ເຮືອນລາວກໍ່ຢູ່ບໍ່ດຽວນີ້? ກໍ່ແລ້ວບໍ່?
ບໍ່ ອັນເກົ່ານັ້ນແຫຼະ.
ຕັ້ງແຕ່ຄາວອັນນ່າ ຮັບໜ້າທີ່ເປັນສະພານບຸນກັບຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນແຕ່ກີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໄປເລີຍ ແຕ່ເຫິງນີ້ໄດ໋ ອັນນັ້ນກໍໄດ້.
ໂດຍ.
ເຂົ້າໄປຢ້ຽມລາວ. ໄກບໍ່ເຮືອນເຈົ້າກັບເຮືອນແຕ່ກີ້ນະ? ເຮືອນໃຫຍ່ ເຮືອນເຈົ້າຢູ່ແຕ່ກີ້ນະ
ກັບເຮືອນ
ກັບເຮືອນແມ່ເຖົ້າດາວນະ.
ໂອ້ ກະເຕີບ.
ໄກບໍ່?
ໂດຍ.
ອັນນັ້ນລະຊິຢູ່ທາງໂຊນໃຕ້ແດ່ເນາະ.
ບ້ານເຮືອນນ້ອງປາ.
ໃກ້ກັນນະໄດ໋. ໂອ້ ເຕີບໜຶ່ງຢູ່ຊັ້ນເນາະ. ເອີຍ ເນາະ ເອົາຊັ້ນ ບ່າວນົມເອີຍເນາະ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງ.
ເພິ່ນຊິເຮັດໃສ່ຫ້ອງຄົວ ເພິ່ນເຮັດນັ້ນບໍ່?
ໂດຍ ທາງຫຼັງບ້ານ.
ເບິ່ງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຍງມືຢູ່ເດ້
ແຍງເນາະ ຂຽວປື້ໆ.
ຂຽວເລີຍ.
ແລ້ວຈີ້ໃກ້ແທ້ເນາະ.
ເຮົາຈັ່ງເຫັນຊັດເນາະ.
ເລືອດແຕກເດ້ນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ ເລືອດເປັນອອກ.
ອອກບໍ່ໄດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງອອກບໍ່ໄດ້ແຖວນີ້ເນາະ.
ເລັບຫັ້ນບໍ່?
ເລັບໄດ້ອອກ ອອກ ໄດ້ອອກ.
ມັນກໍອອກແລ້ວ.
ແມ່ນ.
ຖອນອອກ.
ມັນກຸກມັນເລີຍນີ້ ຊິໄດ້ນີ້ເນາະ ຊິໄດ້ເນາະ.
ເອີ ແມ່ນນັ້ນແລ້ວ ໃສ່ເລີຍກັບໂຕນີ້ເລີຍດີ.
ໝູຈົນສັ່ນ.
ນັ້ນຍ້ອນ
ໝູຈົນສັ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ໄດ້ເຮັດເອົາແລ້ວວ່ານີ້.
ບໍ່.
ເອີ ເຈັບອີ່ຫຼີແມ່ນບໍ່?
ລອງຂອງໄງຈັງ.
ນ້ອງກໍທ້ອງໃນອື່ນໃຄດອກເນາະ ມັນກໍຕີບັດມືເຈົ້າຂອງ.
ມັນກໍຈົນມັນອັນພີ້ ຈົນມັນຕຶງຕົວນີ້.
ເອີ
ບໍ່ໄດ້ຕອກເຂົ້າດີແລ້ວ ກະດູກບໍ່ຫັກ ບໍ່ບຸ້ມ ບໍ່ແຕກ.
ເກີດອຸບັດຕິເຫດ.
ພຸ້ນ ອັນນີ້ກໍຖືກໄປຊ່າງມືທາງນີ້ນະ.
ໃສ?
ຮູ້ຈັກຢູ່ບໍ່ວ່າບາດນະ?
ນີ້ຮະ.
ໂອ້
ອັນນີ້ກໍຄືກັນ ແລ້ວມັນແບບວ່າມັນຖູກັບອັນນັ້ນ.
ອ່ະ ພັງນີ້ເດ້ຊະ.
ໃສ?
ເຫັນຢູ່ບໍ່?
ອັນດຽວກັນ.
ວ່າບໍ່ເຫັນ <laughs> ຫາກໍເຫັນນີ້ວ່ານີ້ນະ.
ນີ້ເນາະ ຊ່ຳນີ້ແທ້ນີ້.
ຈັກເອງເຮັດຈັງກໍຫວານ.
ເນາະ ມື
ເນາະ ຕົ້ນກາເນາະ ພໍໂຕແລ້ວເນາະ ເນາະ. ເອີຍ ຍິ້ມເປີຍໆຢູ່ວ່າເຮົາ.
ເຈົ້າທ່ວງຕົວນີ້ພີ້ໄດ໋.
ຫາກໍເຫັນບໍ່ນະ?
ຫາກໍເຫັນຕົວນີ້ນະ.
ມັນຖູໄປຖູມາ
ເນາະ ເຈົ້າໃດກໍບໍ່ດີເນາະ.
ມັນອັນນັ້ນເດ້ ໄມ້ເຊາະຫວານ.
ຈີເດ້ເນາະ ມັນ ມືເບິ່ງ ມັນມືຈັບນີ້ເນາະ ຈັບຄອນ.
ເຮົາບໍ່ທວງກໍບໍ່ຮູ້ແລ້ວຕິ.
ໂອ້ ແລ້ວເນາະ ວ້າວ.
ໂອ້ຍ.
ເອີຍ ຖະໜັດຂວາເນາະ ບໍ່ຊິວ່າຖະໜັດຊ້າຍເນາະ. ເຮງເບິ່ງຂວາ ບໍ່ຊິ.
ເວລາເຮົາຍ້ອນອັນນັ້ນ ນັ້ນລົງໄປມັນກໍຍ້ອນດືດດືດ.
เอาซั่นเนาะ มีแต่ค่อยเฮ็ดไปหั้นแหละเนาะ ฟังเบิ่ง
เสานี่บ่เฮ็ดห้องครัวนะ
ตัวนี้เฮือนครัวยังเสียมาอีกแม่นบ่ เอามาได้บ่
ยัง
ยังบ่
เพิ่นนะก็สั่งมาสอง คงทีแรกว่าสิใส่สองเสาเด้
เฮาเฮ็ดใหม่ได้บ่นี่ สั่งให้เขาเฮ็ดใหม่บ่ หรือว่าของเขามีอยู่แล้ว
บ่ เพิ่นเฮ็ดให้ใหม่ติ
แบบสั่งมา
สั่งอันนั้นเนาะ
สั่งแล้วเพิ่นจึงเฮ็ดเสีย
สั่งแล้วมันจังช้าเนาะ คันว่าเฮ็ดแล้วนี่เขาเจ้ามาส่งเลยบ่
โดย
แบบว่าส่งอันนั้น <coughs> เขาสั่งคนละนั้น อันนี้สั่งก่อน แต่ว่าบาต้ายังบ่ได้เข้าไปอันนั้น
เอาซั่นพี่น้องเอ้ย พุ่นแหละเนาะ เดี๋ยวพังเบิ่ง
แท้จริงเขาก็เฮ็ดไว้แล้วแหละ
โดย ก็สิค่อยเฮ็ดไปเนาะ บ่าวหนุ่มเนาะ
โดย ความหวังเองว่าสิให้มันแล้วบ่นี้ได้ว่า
เดี๋ยวมื้อนี้
ไปตอกมือเองก่อน
ตอกมือเอง
ตอกมือเองติ
มันสร้างเป็น สังกะสีก็ในตอกเทิงๆ ตอกอันนั้น ไม้นั่นไว้
เอา มีแต่ว่าพังไปเนาะ บัดนี้ก็ได้
ตอก มันบ่ซื่อ มันเล็กตะปูคด แล้วก็ลาดใส่มือเอง นั่นดอก
แล้ว
จับบ่น่ะ จับไม้บ่
เนาะ ไปซั่นเนาะ คือสิประมาณนี้เนาะ ทางสามีนาย
โดย
ก็เดี๋ยวพุ่นแหละ เดี๋ยวสิจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ย สิเป็นจั่งใดก็รอเบิ่งรอชมในคลิปต่อไปเนาะ ก็มื้อนี้ก็ได้พา FC มาเยี่ยมมายามคือเก่า ว่าสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เก๊กๆ ไปนำกันนี่แหละพี่น้อง อันนี้สิเฮ็ดอยู่บ่มื้อนี้
เออ บางเทื่อจักหน่อย
จักมื้อก่อนเนาะ กินข้าวกินน้ำได้นี่
กินแล้ว
เออ
กินกับหยัง
กินไม่ได้
ต้มหน่อไม้
โอ้ย เนาะ
มาบ่ทันอันนี้นี่ติ
เอา แม่นบ่ คันว่านั่นก็จักมื้อเนาะ สิซื้อหน่อไม้มาแกง
หวานนี่พอเดี๋ยวแกงตอนค่ำ
เออ
หวานแกงตอนแลง
เพราะว่าบ่ได้กินแกงหน่อไม้แต่เหิงแล้วเนาะ แกงหน่อไม้ไล่พี่น้องเอ้ย เอ้า โอกาสหน้าคันว่าได้ขึ้นมาพี่น้องเอ้ย สิขึ้นมาไวกว่านี้นะ นี่มันก็อยู่ใน 2 โมงแล้วเนาะ มีแต่เพราะว่ามื้อนี้เฮามีเวียกแน่ มื้อนี้ก็ได้ ก็เลยมาสวย <laughs> ไป เดี๋ยวสิได้เมือเด้อ ท้าวต้นกล้าเด้อ
เมือปะเด้อ
ผู้ใดคลิปใหม่ผู้ใดต่อกันใหม่ เดี๋ยวสิเข้าไปในบ้าน คันว่าบ่เหิงก็สิมาแวะหาอีกเนาะ คือว่าเนี่ยพี่น้องเอ้ย บ่ต้องมา อยู่ดีมีแฮงเซาไวๆ เด้อ
อย่าตอกมือเจ้าของให้ได้บัดนี้
ตอกอยู่ได้เบิ่งนี่เนาะ
ตอกได้เบิ่ง เบิ่งตอก
บ่แฮงแล้วเนาะ
ถ้าบ่ท่วงก็บ่ฮู้ว่าเจ็บติ
โดย โดย ไปต้นกล้า เอา สบายดี
สบายดี น้องต้นกล้า จำม่ำแท้เฮ้ยอันนี้นะฮะ บ่ฮะ ยิ้มใช่อะ
เนาะ ไปไป พี่น้องเอ้ยเนาะ ເອົາ ຄືຊິປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ทางบ่าวจิตเองก็สิได้อันน่ะขอตัวจบคลิปก่อนเนาะ มื้อนี้ก็ได้พากันเนาะ มาหาทางอันน่ะครอบครัวเนาะ ของทางสาวต้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย นี่เด้ อุ้มลูกอยู่ทางนั้นก็ได้เนาะ คืออึ่งนี่บ่ เอ้ยเนาะ ผัวกับแม่สิเว้าหัวเนาะ
นี่ยิ้มได้ ข่อยอุ้มแล้ว
เฮ้ย
เมือนำสาวไป
<laughs> เอา โอเคพี่น้องเอ้ย จังใดก็ขอให้ทั้งพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อเนาะ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ทางบ่าวจิตเองก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อน ขอให้ทั้งทุกคนอยู่ดีมีแฮง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางบ่าวจิตขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ FC ทุกคนอยู่ดีมีแฮง ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีพี่น้องเอ้ย